เอาละครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาสอนปา nade นะครับผมจาก under หรือว่าปา nade ใต้ตีนนั่นเอง ใครที่ดูคลิปนี้ขอแค่คุณมี info ใน site นะครับผมแบบ ping จุดเนี้ย คุณดูคลิปนี้จบคุณได้ kill ฟรีแน่นอนนะครับจากการปา nade ใต้ตีนนะครับผม มันจะมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ คือต้องบอกว่าบางคนบอกให้นับห้าวิอะไรอย่างนี้ อาจจะมีสูตรห้าวิหกวิแล้วแต่ใครจะพูดกันมานะครับผม ทีเนี้ยห้าวิของแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหม บางคนนับเร็วบางคนนับช้า วิธีทำให้เท่ากัน ผมมีวิธีอยู่นะครับผม คือตอนเราง้าง nade อะสังเกตปะเนี่ยมันจะมีการกระพริบอยู่นะครับผม แรกๆมันจะกระพริบช้าแบบเท่าๆกันเป็นจังหวะนะครับผม หลังๆมันจะแบบรัวๆ ทีเนี้ยนี่มันก็จะเป็นสองเฟสใช่ไหมแรกๆกระพริบแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ คือเป็นจังหวะเลย หลังๆคือแบบรัวๆโอ้โหนับจังหวะไม่ทัน เราจะใช้จังหวะเฟสแรกนี่แหละในการนับนะครับผม หลังจากการกระพริบครั้งแรกเราจะเริ่มนับหนึ่งนะครับผม มันจะมีสูตรอยู่ทุกคนครับ สูตรแรกคือสิบเมตร สิบเมตรตรงนี้นะครับผม สิบเมตรปายังไง สิบเมตรนับห้านะครับผม หลังจากการกระพริบครั้งแรกเป็นจังหวะของมันนะครับผม นับไปแค่ห้าแล้วปล่อยเลย แตกแน่นอน เนี่ย สมมติผมมี info ไหมเฮ้ย มันอยู่ตรง อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมตรง ping ผมนับเลย เวลาปา nade เราก็ต้องเงยหน้าขึ้นสูงขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่า nade มันจะย้อยถูกต้องปะนับหลังจากกระพริบนะครับผม สิบเมตร นับแค่ห้านะครับผม มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย แตก เห็นปะ อีกทีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเลย เรียบร้อยนะครับผม แค่นี้เองสำหรับระยะ สิบเมตร นับห้านะครับผม มันจะมีอีกสองสูตรนะครับผม ผมจะทำสามสูตรสำเร็จไว้ให้ทุกคนได้ปากันนะ ในระยะ สิบเมตร แปดเมตร หกเมตร ระยะ สิบเมตร เราปาไปแล้วใช่ไหม ต่อไประยะ แปดเมตร ระยะ แปดเมตร นับหกนะครับผม อันนี้เป็นสูตรสำเร็จนะ อ่ะ ผมจะปาใหม่ ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหม เป๊ะ นะครับผม อีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปไปเลย เห็นปะ โอ้โห นี่คือสูตรสำเร็จทุกคน ต่อไปนะผมระยะ หกเมตร ระยะ หกเมตรนี่จะเร็วหน่อย คือ หกครึ่ง นับแค่ หกครึ่ง ต่างจากระยะ แปดเมตร คือแบบครึ่งเดียวอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครึ่ง ปล่อย เห็นไหม ได้เลยนะครับผม อีกที ระยะ หกเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครึ่ง ปล่อย เห็นปะ เป๊ะนะครับผม อันนี้คือสูตรสำเร็จนะ ทวนกันใหม่นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้นะผม ถ้าระยะ สิบ เมตร เรานับ ห้า ระยะ แปด เมตร นับ หก ระยะ หก เมตร เรานับ หก ครึ่งนะครับ ก็จริงๆมันขึ้นอยู่กับเราปาบ่อยแค่ไหนอะยิ่งปาบ่อยเดี๋ยวเราจะคุ้นชินเองนะผม อันนี้คือแบบว่าเอาไปฝึกกันได้นะผมในการปา nade ขอแค่คุณมี info แล้วคุณปา nade เป็นคุณได้ kill นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวหาว่าโม้ เดี๋ยวจะโชว์การปา หก เมตร ใหม่อีกรอบหนึ่ง สมมติมีคนอยู่หลังฮาร์บอร์ปิงปุ๊บ ระยะเท่าไหร่ แปด เมตรใช่ไหม นับเลย หก หกกระพริบนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปา เห็นปะ โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแค่นี้สำหรับ trick ปา nade ง่ายๆนะครับผม ระเบิดใต้ตีน จริงๆต้องบอกว่ามันเป็น meta ปัจจุบันเลยนะทุกคน เพราะว่า meta ปัจจุบันอ่ะเขาจะเน้นหา info แล้วก็ระเบิดใต้ตีนเพื่อบึ้มชาวบ้านนี่แหละนะครับผมก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มากันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't.